ใครจะหาเกาะลับครับออกทะเลเลยครับเจอกันครับผม เจอกันที่ต้นไม้สูงที่สุดในเกมนะครับเพื่อทำเผ่า V4 ขึ้นแล้วครับผม มาจ้ามาจ้า ทำได้ใครที่จะทำเผ่า V4 ทำได้แค่ full moon เท่านั้นนะครับแล้วตอนนี้พระจันทร์เต็มดวงต้องการคนที่เผ่าแตกต่างจากพี่นะตอนนี้นะครับ โอเคคนนี้มาแล้วหนึ่งคนนะครับตอนนี้คนดูพี่มาแล้วหนึ่งคนเผ่าไหนเนี่ย เผ่าไหนน้องเผ่ามิงใช่ปะคนเนี้ย ไปครับผมกดเข้าไปคุยเลยเรารอเดี๋ยวพี่รอก่อนดีกว่าของพี่จะเป็นเผ่าไซบอกนะครับ full moon แล้วน้อง full moon แล้วน้อง ไปดึงคันโยกกันครับ ตึงจัด มามี คนนี้เผ่าอะไรเผ่าอะไรเผ่ามิงปะเผ่าอะไรครับผมรอนานละพี่เยสเผ่าอะไร เผ่ามิงโอเคสวยขาดหนึ่งคนขาดหนึ่งคนคนเผ่าปลาไปไหนวะคนเผ่าปลาไปไหนวะขาดหนึ่งคนครับผมขาดหนึ่งคนปลาครับ สวยเข้าดิสได้ไหมเราต้องกด skill พร้อมกันนะดิเราจะได้ให้สัญญาณกันได้นะครับทาง Discord ตอนนี้พี่เปิดไมค์ใน Discord อยู่ไปดึงคันโยกกันครับทุกคนโอเคดึงไปแล้วเรียบร้อยนะครับ full moon หน้าต่างเปิด โอเคครับของพี่เผ่าไซบอกไปตรงนี้เลยถ้าพร้อมเนี่ยครับเราต้องมาที่ห้องเผ่าใครเผ่ามันนะครับแล้วก็มากด skill เผ่าที่หน้าประตูแต่ว่าเราต้องรอพระจันทร์เต็มดวงเท่านั้นนะตอนนี้เป็นเวลาดีงามแล้วครับ พร้อมกันยัง เอามีใครหลุดปะเนี่ยเฮ้ยพร้อมกันยัง <laughs> จะเผ่า V4 พร้อมกันยังวะน้องพร้อมกันยังพร้อมยังอีกคนหนึ่งพร้อมยัง โอเคคนนี้พร้อมละ
พี่แปมครับ
ถ้าพร้อมเราต้องกดพร้อมพร้อม3 2 1พอ1แล้วพี่พูดว่ากดก็คือกดเลยนะน้อง
ครับ
โอเคครับผม3 2 1กด เฮ้ยไอ้เหี้ยกดไปพร้อมกันแน่ๆเลยได้ยินเสียงกดแต่ละคนนี่แบบกดไปพร้อมกันนะพี่ตึกตึกตึกอย่างเงี้ยอะไรพี่ได้ยินนะรอรอบหน้ารอรอบหน้า3 2 1กดเอาเหี้ยกดไปพร้อมกันด้วยเออดีกดคำว่าหนึ่งพี่แม่งยังไม่ได้กดเลยรอรอบหน้าครับรอรอบหน้าครับมาทุกคนพร้อมงั้นเอาครับเอาใหม่พี่พิมพ์เลขหนึ่งคือกดเลยนะทุกคน3 2 1กด เงียบกิ๊บนะครับผมกดไม่พร้อมกันไม่น่าได้นะถ้าไม่มีใครเข้าดิสก็ไม่น่าได้นะพี่ว่าประตูไม่น่าเปิดนะครับเพราะว่าเรามัน stream มัน delay ไงคือน้องเขาเข้าดิสไม่ได้ไงครับผมอย่างนี้ก็เปิดประตูทำเผ่า V4 ไม่ได้นะเพราะเรากด skill ไม่พร้อมกันต้องทำแค่ตอน full moon ด้วยประเด็นเดี๋ยวพี่พิมพ์คำว่ากดในเกมคือกดเลยนะกดไปปุ๊บกดเผ่าปั๊บ ปุ๊บปั๊บ เอ้ยได้ปะวะ ไม่ได้เหมือนเดิมครับผม ยากเอาเรื่องอยู่นะครับ ทำได้แค่ตอน full moon 15 นาทีเท่านั้นนะมา skill มาละ skill มาละ เอ้ยโอ้มาละจบพี่กด skill พอพี่ได้ยินเสียงพี่นึกว่ากดไปละยากว่ะวัยรุ่น แม่งยากจัด โอเคเดี๋ยวรอคนเดิมพิมพ์นะครับ3 2 1ข้างบน มา skill มาละพี่1 2 3ไม่พร้อมกันอีกเฮ้ยได้แล้วเว้ยเฮ้ย เฮ้ยประตูเปิดภารกิจต้องผ่านเหมือนกันต้องทำภารกิจให้ผ่านเหมือนกันครับผมภารกิจของเผ่าไซบอร์กขั้นหนึ่งก็คือหลบระเบิดนะทุกคนให้เราหลบมุมสูงอย่างเงี้ยชิวๆครับผมเรา dash ได้ด้วยนะครับหลบชิวๆ แล้วทุกคนที่ทำภารกิจต้องผ่านนะครับเราถึงจะ ทำเผ่า V4 ได้นะครับตอนนี้เผ่าปลากับเผ่ามิงพี่หวังว่าน้องๆจะผ่านกันนะให้ โอ้โหพาภารกิจกันเสร็จแล้วหรอเหลือแค่พี่หรอเอาสองคนนั้นพากันทำกันเสร็จแล้วเหลือพี่คนเดียวอ่ะจุกรูขอบคุณนะครับเป็นงานเป็นการว่ะช่วยกันพิมพ์จริงๆเดินเอาก็ผ่านแล้วนะอันเนี้ยเห็นไหม คือขั้นแรกมันง่ายครับผมแต่มันจะใช้เวลานิดนึง นี่ครับผมเผ่าเซบอกเราประมาณนี้พอคนดูอยู่ก็ฝากใครดูนี่เรียบร้อยครับมันก็จะ warp มาปุ๊บ แล้วเราก็ต้องสู้กันนะพี่ขอฆ่าได้ไหมน้อง มันทำได้แค่คนหนึ่งอ่ะต้องพี่แล้วแหละ ต้องพี่แล้วแหละต้องพี่แล้วแหละเอ้ย ต้องให้พี่แล้วแหละน้อง มันก็เนี่ยครับเราก็คือเราต้องฆ่าเพื่อนเพื่อใช้ดวงวิญญาณนะครับเพื่อที่จะผ่านนะทุกคน เนี่ยเราต้องฆ่าแบบ เปิด skill อะไรเงี้ยฆ่าไปครับเฮ้ย ประมาณนี้ทุกคน เพราะว่ามันผ่านได้แค่คนเดียวนะครับ เฮ้ยเหี้ย นี่นะครับพอเพื่อนเราตายปุ๊บมันจะมาเป็นดวงวิญญาณอย่างเงี้ย มันก็จะนำทางเราไป อย่างเงี้ยโคตรเฟี้ยวกูเกือบตายครับเกือบไม่ผ่านนี่มันก็จะนำเราขึ้นไปบนแท่นวิหาร เผ่า V4 พี่มาแล้วเว้ยได้สักทีนี่ครับเป็นฟันเฟือง แล้วก็มาปุ๊บแล้วเราก็คุยกับดวงวิญญาณ เป็น story ทำที่ลึกซึ้งกินใจมากได้เฟืองมาแล้วหนึ่งอัน กดไปเลยครับเพื่อที่ประกอบขั้นหนึ่งนะครับนี่นะครับสำหรับการทำเผ่า V4 ขั้นแรกปั๊บ เรียบร้อยนะครับก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้มันก็จะมีทั้งหมด5ขั้นนะครับกลับมาที่นี่อีกครั้งเมื่อคุณพร้อมกดออกไปนะครับ นี่นะพอเราเป็นเผ่า V4 เสร็จเห็นปะติดปีกโคตรสวย โคตรเท่ครับแล้วก็จะมี stack ไปเราเดี๋ยวไปโชว์ว่าเผ่าไซบอร์กทำอะไรได้นะทุกคนแม่งอย่างเท่ตอนนี้เราก็เสร็จแล้วนะครับ กด reset ตัวละครได้เลยมาเดี๋ยวเรามารีวิว skill กัน ว้าว ติดปีกอย่างเท่ว่ะเฮ้ยน้องๆ full moon ก็จะตกละทำทันพอดีก็นะครับถ้าเราจะทำขั้นต่อไปก็ต้องรอ full moon เหมือนเดิมนะครับใครดูอยู่ขอหน้าจอให้ด้วยมีเผ่าปลาเอ็ด full moon จบแล้วนะครับไม่เจอก่อรับกันแน่ๆ ต้องเก็บ stack เก็บจากคนน่าจะไวอยู่นะพี่บ่า แต่ว่าพี่ต้องฆ่าไม่ฆ่าให้ตายอ่ะน้องเขาจะเสียค่าหัวกันอ่ะ นี่ครับผมคือแบบ stack ขึ้นไวอยู่นะเอาจริง เปิด ulti ทีเดียวเต็มหลอดนะครับพอเต็มหลอดนี่มาแล้วครับเต็มหลอดฟึบกดแปลงร่างตัววาย วูบ นี่ฮะเปิดพลังโคตรเท่ว่ะ เฮ้ยเฮ้ยดีๆสิครับ มาผม เผ่าจะบอกคือแบบสาย buff นะครับมันเป็นแบบเผ่าสาย buff อะไรเงี้ยนะทุกคน มาผมใส่บอกสู้กับเงือกครับ นี่ครับถ้าเราได้สู้นะครับ stack มันก็จะเด้งเรื่อยๆแล้วทุกคน ก็ไม่เสีย stack นะ นี่นะครับ ดูครับผมเพิ่ม stack เหมือนเดิมโคตรเท่ว่ะพี่ว่าแม่งใครบอกโคตรเท่ว่ะดูดิ โอ้ยโคตรเท่อ่ะเท่เกิน โคตรเท่ครับ หุ่นยนต์พร้อมบินหุ่นยนต์พร้อมบินครับผม นี่ครับ และยังสามารถเปิดเผ่าซ้อนได้ด้วยนะเห็นปะเห็นปะคือแบบเปิดเผ่าที่ตื่นแล้วก็เผ่าที่ยังไม่ตื่นได้นะครับมี2อันที่ให้เรากดเท่จัด นี่นะครับสังเกตนะเวลาเราเต็มหลอดนะครับ stack แบบ จอจะขึ้นเป็นสีชมพูทุกคนเฮ้ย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  มึงไปแปลงร่างก็ได้วะเหี้ยเปิดเผ่าธรรมดาไปก่อนนะครับ โอเคยังไม่เต็ม ยังไม่เต็มโอเคนะครับมา Awakening ฮึมนี่นะครับว่าแต่ทดสอบยังไงวะน้องประเด็นอะ โหเหี้ยกูเกือบตาย เออ ร่วงครับ ไม่รู้ว่าทดสอบยังไง ทุกคนครับตอนนี้นะครับพี่ได้อัพเผ่าไซบอร์กจนถึงขั้นสุดท้ายแล้วเดี๋ยวเราลองมาดู reaction ตอนที่เล่นสดๆดูว่าจะตื่นเต้นมากแค่ไหน โอเคเต็ม เฮ้ยเหมือน อุ้ยแปลงร่างโคตรไวอะรอบนี้กดปุ๊บแปลงปั๊บแล้วไงต่อวะ มีอะไรเปลี่ยนไปครับรอบนี้ โว้วโว้วไฟฟ้าช็อต
มนุษย์V3ไม่ทำอะไร
<laughs> โคตรเกรียน อุ้ยเด้งแม่งเอาเรื่องอยู่นะ โอ้โห มาดิเสีย มาดิเสียเราพีพีกันนี่น้อง เอ้ย ปังโอ้โหเรื่องหัวผม ร่วง อุ้ยดูดิครับหลอดแบบเด้งขึ้นมาโคตรไวอะทุกคนแบบเอาเรื่องอยู่นะพี่ว่า วู้ฮู้ วู้ฮู้ วู้ เอื้อ โอ้โหล่วงครับ สุดจัด แปลงร่างแล้วแบบสุดจัด